ครับเรื่องนี้แน่นอนว่าเราเล่นเป็นลูกๆของคุณพ่อคุณแม่เขากดดันไหมครับเพราะว่านักแสดงแต่ละคนนี่ระดับ top top ทั้งนั้นเลยวันนี้หนูต้องมาเจอกับกลุ่มนี้รู้สึกไงบ้างครับ
เอาจริงๆ หนูตื่นเต้นมากๆ เลยค่ะ เพราะว่าเราได้ร่วมแสดงกับพี่ๆ ที่มากความสามารถเรียกได้ว่าระดับแบบ Pro Max เลยอะไรอย่าง งี้
Pro Max เลย
ระดับ Pro Max VVIP บวกบวกบวก
ครับ
แล้วก็เรารู้สึกว่าดีใจมากๆ ค่ะที่ได้ร่วมงานในครั้งนี้ เพราะว่าเราได้พัฒนาความสามารถของตัวเองด้วย เพราะว่าอย่างตอนแสดงอะค่ะ เราก็มีปรึกษากับพี่ๆ เกี่ยวกับเรื่องการแสดงด้วยว่าเราควรใส่ action ไหนเพิ่มเติมที่เพิ่มความธรรมชาติเข้าไปให้กับตัวละครได้ค่ะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ยินจากปากนักแสดงทุกคนแล้วนะครับว่าความสามารถแต่ละคนตัวละครบทบาทที่ได้รับเป็นยังไงและความประทับใจในการเล่นของแต่ละคนในการรับเล่นเรื่องนี้เป็นเพราะอะไร มาถึงพี่น้อยบ้างครับ พี่น้อยครับในฐานะผู้กำกับเรื่องนี้ นักแสดงเหล่านี้ ผ่านมือของพี่มาแล้วพี่รู้สึกไงบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ครับ
กำกับ เป็นการกำกับภาพยนตร์ที่ง่ายมากเลยนะครับ
จริงป่ะฮะ
เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรแสดงยังไง นะครับแค่นั้นเองนะเราต้องทำอะไรเนี่ยปล่อยให้เขา ที่เขาเข้าใจนะถูกต้องนะแล้วเขาก็เล่นได้ดีมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย กับง่ายนะเรื่องนี้
หายห่วงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่จริงๆครับ
ทุกคนซัดกันอย่างเดียวเลยบนโต๊ะอาหารนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่อง Behind the Scenes นะครับรับรองว่า Behind the Screens นะครับรับรองว่าชื่อภาษาไทย ไม่เป็นไรให้เวลาพี่บอยหน่อยให้พี่บอยปรบมือกับทุกคนบนเวทีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ ต้องไปดูกันนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักครู่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารเพิ่มเติมนะครับเรียนเชิญครับ คนแรกเลยครับพี่น็อปเรียนเชิญบนเวทีครับพี่น็อปครับ เรียนเชิญคุณทิตานันเวชศิลป์ครับผู้บริการการสร้างนะครับคุณวรภาไทยอัฐวิถีครับ Executive Producer C A Lot Post บริษัทตาชำนิจำกัดมหาชนครับ และก็เรียนเชิญคุณทิตาภาพิเศษธนศักดิ์ครับ Business Unit Director C A Lot Post บริษัท ตาชำนิจำกัดมหาชนครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญเลยนะฮะ พี่น็อปกับพี่น้อยเรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับต้องดูนะฮะเรื่องนี้ บอกเลยนะครับสนุกแน่นอน ได้เลยครับเดี๋ยวนักแสดงอยู่ข้างบนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ๆผู้บริหารอยู่ด้านล่างโอเคสวยงามครับเรียนเชิญนะ
ไปขอเขาคงได้แต่ว่าไม่ดู
ยังไงก็จะไป ชนกัน23รับส่ง ก็ยังไม่ออกทีคนแก่คนทั่วไป
เรื่องที่ 4 แล้วนะครับเรื่องนี้ โอ้โห แต่ละเรื่องนี่ไม่ดูไม่ได้เลยนะครับ ต้องติดตามนะครับ นี่คือ Line Up ประจำปี 2026 นะครับ เรื่องนี้ Behind the Screens นะครับ โอเค กล้องหลังนิดนึงนะครับ
มองกล้องหลังด้วยครับ
โอเค ขอบคุณทั้งหมดบนเวทีครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณพี่ๆทั้งหมดเลยนะฮะ